เดี๋ยวเราจะไปประกวดกันนะครับ อาบน้ำกันอาบน้ำกัน อาบน้ำกันอาบน้ำกัน อาบน้ำกันสบายจังเลย เย็นสบายเย็นสบายจังเลย
อาบน้ำ ไม่ได้อาบนานละไม่ไหวละเนาะ
เล่นชาบกัน เล่นชาบกันเลย เจ็บหน้าอก
เดี๋ยวแม่ไปช่วยอาบ
นั่งลงก่อนเบา
แค่นี้ก่อนเนาะ แม่ไปช่วยอาบก่อน อีบ้าผ้าไปแล้ว
จะไปไหนอ่ะใครอ่ะอีบ้า จะไปเที่ยววะ อาบน้ำ
เปื้อนหมดผ้านะ
อาบน้ำเช็ดตัวก่อนกันอาบน้ำเช็ดตัวไดขนก่อนนะ อาบน้ำเช็ดตัวก่อนเช็ดแห้งๆกันเดี๋ยวค่อยไดขนเว้ยนั่งลง
ผ้าเปื้อนหมดไอ้บ้าว
เว้ยนั่งลงบ้านั่งลง
โดนนะ
ไม่ใช่ไปเที่ยวไดขนก่อนนั่งลงนั่งลง
อย่า
นั่งก่อนนั่งก่อน
มันแย่งผ้ากันนะ
นั่งก่อน
เอาไปให้พ่อเช็ดไปเอาไว้ผ้าไปให้
มาเว้นไหม เว้นไหมพ่อ
ไปเอาไปให้พ่อเลยไป
เว้นไหม เว้น มาให้พ่อนี้นั่งลง นั่ง เช็ดอะเช็ดอะ
ผ้านี่ไม่ได้เลย
จะได้ไปเที่ยววะ ไม่ใช่ไปเที่ยวหรอ นั่งลง เดี๋ยวก็เช็ดให้เอี่ยมได้ให้ร้อนกัน อาบน้ำหอมหอม อาบน้ำ ตามสบายนี่เบาเบานอนสบายเว้นมานี่
เหยียบเหยียบเหยียบไอ้บ้า
เว้นนั่งลง เว้นนั่งลงก่อน จะคึกอะไรนี่ เดี๋ยวเช็ดให้ร้อน อาทิตย์วันที่4ก่อนค่อยไป อาทิตย์นี้ยังไม่ไปวันที่4ก่อน วันที่4ได้ไปเที่ยวแน่ไปประกวดด้วย
โอ้ยอย่าเหยียบเบาโอ้ย
นั่งลง
ดื้ออะ
เอา
จะเอาผ้าดูแล้ว
ครับ จะไปเที่ยววะ
มาแย่งผ้าทำไม
จะไปเที่ยวไหนมาดิเว้นบามาพ่อนะ
โอ้ย
บาเดี๋ยวพ่อเช็ดให้ เว้นมัน
เฮ้ยมันคึกอะไรโอ้ย
นี่คือรีมันจะไปเที่ยว
กัดมือ
จะไปเที่ยวดิ
ไป
บา
มันจะคาบไปไหนแขนเนี่ย ดูนะ โอ้ย
<laughs> ไปไหนไปเที่ยววะ พาแม่ไปเที่ยววะ
ไหนจะไปไหน
<laughs> ข้าแม่ข้าแขนแม่ไปไหน
คาบอยู่หั่น
อย่าไปไหนไปไหน
เออ
ยังไม่ได้ไปเช็ดก่อนงอนละงอนละเด็กชายเว้นนี่
เฮ้ย งอนงอน
เช็ดตัวก่อนเดี๋ยวได้ขนก่อน อีก2 อาทิตย์มันก่อนวันที่4ก่อนเว้น เห็นผ้าสีเหลือง
โอ้ยสกปรกเกิน
เห็นผ้าสีเหลืองไม่ได้เลย
นอนชักดิ้นชักงอเอา
เด็กชายเว้น เหมือนเด็กเลยชักดิ้นชักงอละงอนงอนงอน ทำอะไรไม่ได้งอนชักดิ้นชักงอ บาวก็ละลิกละลีอีกนี่ เด็กชายโอเว่นอ้อนแม่ละ <laughs> ชักดิ้นชักงอ ตัวเท่าควายนี่มันชักดิ้นชักงอเหมือนเด็กๆอะนะนะนะ เด็กๆอาบน้ำนะครับ เหม็นสาบเนื้อสาบตัว พ่อไปทำธุระตอนเช้าตอนบ่ายกลับมากับแม่
อะไรนี่
อาบน้ำให้เด็กๆ
เอา
เช็ดตัวบอกคน อะไรอย่าไปว่ายน้ำที่ไหน เด็กชายโอเว่นเด็กชายโอเว่นชักดิ้นชักงอ แม่ไม่ยอมพาไปเที่ยว ดูดูดู ดูดู ดูท่าเด็กชายโอเว่น
ลองดีๆเช็ดตัวเนี่ย
อาบน้ำเสร็จแม่ก็
เฮ้ยกัดผ้าเหรอ ไอ้บ่าว
พามาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้
บ่าว
เดี๋ยวพ่อไปช่วยแม่เช็ดก่อนครับ
เฮ้ย
เป็นไงเว้น สบายอ่ะ บ้า มีมากัดอะไรนี่มานี่เดี๋ยวพ่อเช็ดให้ เช็ดให้เช็ดให้ เช็ดให้แห้งก่อนเดี๋ยวค่อยไดเนาะ เนี่ยไดเตรียมเครื่องไดเรียบร้อยแล้ว อันนี้เครื่องประจำตัวเวียนบาว แม่เช็ดให้ โอเคครับพ่อช่วยแม่เช็ดก่อนครับ เป็นไงเวทสบายอะ สบายตัวสบายดีสบายตัวดูสิตัวสูงกว่าแม่เนี่ย แม่กลายเป็นตัวเท่าลูกหมา เว้นกายใหญ่กว่าแม่เนี่ย นะเดี๋ยวรอคิวกัน เดี๋ยวรอให้ เว้นกันเนาะเดี๋ยวรอคิวกันเดี๋ยวรอคิวกัน เด็กชายเวทเดี๋ยวพ่อเช็ดให้ ดูเด็กชายเว้น <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลยโอ้ยไม่ใช่ตัวนี้น้อยอ่ะดู <laughs> เด็กชายเว้น เดี๋ยววันที่4ค่อยไปเที่ยวนะ เดี๋ยววันนี้อาบน้ำก่อน รอละรอละเดี๋ยวค่อยรอ เดี๋ยวแม่จะได้ให้เนาะ รอเราอาการหน้าเรานี่ มา เช็ดให้ก่อน เช็ดกันเช็ดกัน บ่าวนี่นอนสบาย เว้นขอเท่ก่อนครับ เป็นไงบ้างครับอาบน้ำเสร็จแล้ว รอเราเอาการไหมครับ <laughs> พอที่จะเป็นแชมป์ได้ไหมเนาะ <laughs> วันที่4เราจะไปเอาแชมป์ แมงวันตอมแล้ว จุ๊บแม่จุ๊บแม่ เมื่อกี้ข้าบแขนแม่ไปไหนจะไปเที่ยวอีก เห็นผ้าสีเหลืองไม่ได้ครับเพราะทุกครั้งนี้จะเอาผ้าสีเหลืองไป เวลาไปเที่ยวจะเอาผ้าสีเหลืองไปเช็ดตัวให้ โอ้ยโอเว่นเห็นผ้าสีเหลืองปุ๊บนึกว่าจะได้ไปเที่ยว <laughs> คึกเลยคาบแขนแม่เลยนะเมื่อกี้ <laughs> กลัวจะจับนิ่งได้นี่ เป็นไง บาวถอนหายใจ บาวฮ่าฮ่าอะไรบ้า แค่นี้ก่อนนะครับ
โอ้โห พ่ออยู่ไหนเนี่ย ฮะ พ่ออยู่ไหนเนี่ย หาพ่อไม่เจอเลย นี่พ่ออยู่นี่เอง โอ้โหหาพ่อไม่เจอเลย คุณชาย ดูสิดูตัวคุณชายกับพ่อสิ นี่ โอ้โห บาวขนแห้งเร็วโอเว่นนี่แห้งช้า เนาะเดี๋ยวบาวเป่าอีกหน่อยนึง คุณชายนอนละ โอ้โห เต็มจอ ไป
ขั้นตอนต่อไป เมื่อกี้ไดขนเรียบร้อยแล้วก็แปรงขนครับ เวลาลิกะลีจะไปเที่ยวละ
อย่า
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
นั่งดีๆแปรงขน เฮ้ยมันจะคาบมืออยู่ขั้น
แม่ไปเที่ยวแม่ไปเที่ยว
โอ้ยโดนละ
เวนขับแบบแล้วโอ้ยเบามาเรียนแน่พ่ออีก เวนบอกแม่ไปเที่ยวแม่ไปเที่ยว
ให้พ่อดูสิงโตนี่
นี่สิงโต โอ้โคตรใหญ่เลยอะ เว้นนั่งลง
มา
มาคาบเลย เว้นนั่งลง
กัดข้าเหรอ
เว้นนั่ง เว้นนั่ง เว้นนั่งลงนั่งเว้นนั่งกันละ สิงโต สิงโตนั่งลง มาคาบแขนพ่อไปเที่ยวไหน อีก2 อาทิตย์ก่อน ไปอะไรอาทิตย์นี้ วันนี้ที่นี่อาบน้ำก่อน
ไอ้บ้าวจะกัดข้าไอ้โดนนะ
นี่สิงโตเจ้าป่า
เฮ้ย
เอ้า
แรงกันก่อนเดี๋ยววันนี้ แล้วให้มันกัดทำไม
นั่งลงลง
ยังอีก
มาเอาไหมพ่อเดี๋ยวพ่อแปรงให้
เอาในปากมันออกเลย
มาแปรงให้ นั่งลง ไอ้เบา เฮ้ย
ไอ้บ้ามานี่
ไปบ้าไปหาแม่ เว้นเอาลงเดี๋ยวแปลงให้
บ้ามานี่เลย
เว้นนั่งลงเดี๋ยวแปลงให้เว้นนั่ง เว้นนั่งไปให้มาแย่งกันกันเนี่ยไปหาแม่นะครับ
เอามือถือวางเลย
เด็กชายเว้น เด็กชายเว้นงอนอะไรมาดู <laughs> แม่แปลงขนให้บาว แม่แปลงขนให้ปาเมื่อกี้เว้นไปหาแม่แม่ไม่สนใจเลยหนีมานอนนี่ <laughs> งอน ดูชำเลือง มองดูหน้าแม่ <laughs> ชำเลืองดูแม่ แม่ไม่สนจ้ะแม่ไม่สนเว้นนี่ ฮะ เด็กชายเว้นน้อยใจ <laughs> เด็กชายเว้นงอนแม่ แม่แปลงขนให้บาวเนาะเมื่อกี้เว้นไปหาแม่แม่ก็ไม่ยอม แม่ไม่ยอมทักทาย เว้นแล้วก็หนีมานั่งตรงนี้นี่ <laughs> โอ้งอนเลยนี่ หน้าบึ้งเป็นตูดลิงไปได้เด็กชายเว้น ทำเป็นงอน ทำเป็นผู้หญิงไปได้นี่ <laughs> มอง เดี๋ยวบาวเสร็จแม่ก็ทำให้แล้วเนาะเดี๋ยวบาวเสร็จแม่ก็ทำให้แล้วเนาะพ่อเช็ดให้แล้วเนาะพ่อเช็ดพ่อเป่าให้แล้วเนาะ เดี๋ยวรอแม่ก่อน ไปหาแม่ไป ไปหาแม่เลย นะแม่ขอแป้งหน่อยอย่างเงี้ย ดูนี่เมื่อกี้บางส่วนละเมื่อกี้พ่อแปรงให้บางส่วนละโอ้โหโคตรหล่อเลย นี่ดี ครั้งนี้เราจะไปเอาแชมป์นะเราไม่ได้ไปเล่นๆนะครั้งนี้นะ เราจะ อะไรอะฮะเว้นจะเป็นแชมป์เหมือนพ่อเว้นให้ได้ เว้นบอกเว้นจะเป็นแชมป์เหมือนพ่อของเม่งให้ได้ พ่อของเม่งเป็นแชมป์ประเทศไทยเลยเนาะ เว้นก็จะเจริญรอยตามท่านโอเว่นลุงพี่เนาะแล้วพ่อขนเม่ง <laughs> ไป แม่แกเสร็จละมาหาแม่เลย มา มาหาแม่มาหาแม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้เนี่ยมันหมวกพ่อเว้น มานี่ แม่เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้ว ลาเสร็จแล้วนั่งลงนั่งลงนั่ง นั่ง เออ หรือแม่จะสนใจไหม แหมงอนนี่ ทำเป็นเด็กผู้หญิงไปได้เนี่ยเว้นนี่
เอาขนงอกด้วย แก่แล้วเนี่ย
<laughs>
ขนหลังก็งอก โอ้
เอา
แก่แล้วเว้น
โอ้ ดูอันนี้อะไรนี่ตูดเป็นตูดเอาอะไรติดคอมีเขาติด เออ ไอ้บ้าไอ้นั่นมันไอ้บ้าอันนี้มันรองเท้าพ่อไอ้นี่ก็
เอาหางมาเนี่ย
จะเอาแต่รองเท้าอย่างเดียวดิ รองเท้าพ่อขาดนะ หาซื้อไม่ใช่ง่ายๆอ่ะเนี่ย ไม่มีขายแล้วนะเบนเทนของพ่อเนี่ย มา เบนเทนของพ่อ รองเท้าเบนเทน
เอาหางมาเนี่ยเร็วๆ
เอาหางให้แม่เอาหางให้แม่
หางมาแป้งเนี่ย
เอาหางให้แม่เวท